สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.ครับซึ่งวันนี้ก็เป็นตอนแรกที่มาพบกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับทาง Bangkok TV ครับซึ่งในรายการนี้ก็จะมานำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการนำกฎหมายที่ประชาชนหลายคนมองว่าเป็นเรื่องที่ห่างไกลเป็นเรื่องที่ประชาชนไม่เข้าใจทั้งกระบวนการนะครับตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นก็คือช่วงของการที่เราจะเสนอกฎหมายอยากจะมีการปรับหรืออยากจะมีการเปลี่ยน ก็มานำเสนอกันครับโดยคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายแต่ละท่านก็จะหมุนเวียนมาบอกเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันโดยผมยศพรพยุงสุวรรณรับหน้าที่ในการดำเนินรายการนะครับวันนี้ไหนๆก็เป็นตอนแรกแล้วก็เลยอยากจะ ปูพื้นฐานสักนิดหนึ่งแล้วกันครับเพื่อให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้รู้ถึงความเป็นมาของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายบทบาทหน้าที่และภารกิจ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับได้ทำอะไรให้กับประเทศชาติให้กับสังคมบ้าง วิทยากรท่านแรกหรือแขกรับเชิญท่านแรกในรายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเป็นท่านรองประธานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายซึ่งวันนี้ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะครับต้อนรับท่านอาจารย์สุนีชัยรสครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับอาจารย์เข้าสู่รายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.นะครับอาจารย์วันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็น
ค่ะ
ตอนแรกที่มาพบกับคุณผู้ชมทาง Bangkok TV นะครับก็เลยอย่างนี้ครับอยากจะให้อาจารย์ได้เล่าให้ฟังถึงความเป็นมาของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายหรือคปก.สักนิดได้ไหมครับว่า ที่มาที่ไปของการเกิดองค์กรนี้ขึ้นมาเนี่ยคืออย่างไรครับอาจารย์
ค่ะ คือถ้าท่านผู้ชมนึกภาพนะคะว่าเราเนี่ยถูกกฎหมายเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายเลยเดี๋ยวถูกจับเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าคนต้องรู้กฎหมายนะคุณจะมาอ้างว่าคุณไม่รู้กฎหมายไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับพี่น้องประชาชนเพราะกฎหมายมันมากมายแต่ว่ากฎหมายเหล่านี้เนี่ยถ้านับเป็นจำนวนเนี่ยนับเป็นเอ่อเกือบเป็นพันฉบับคือทั้งกฎหมายฉบับใหญ่แล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องอื่นๆสองก็คือหลายเรื่องเนี่ยมันคล้ายๆตกยุคไปแล้วเช่นเรามีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ๆซึ่งบอกว่ามีสิทธิเสรีภาพประชาชนมากมาย
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
เรามีการตกลงพันธกรณีระหว่างประเทศที่คุ้มครองเรื่อง สิทธิประชาชนเหมือนกันเพราะฉะนั้นกฎหมายส่วนหนึ่งคือตกยุคคล้ายๆอย่างเงี้ยล้าหลังไม่เป็นธรรมต่อสถานการณ์สองก็คือเราพบว่ากฎหมายเนี่ยถ้าปล่อยให้มีการแก้ไขกันไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะแก้กันแต่ละหน่วยมันไม่ได้ออกแบบร่วมกันเช่นกระทรวงนี้หน่วยนั้นก็ขอแก้กฎหมายเป็นเรื่องๆหรือสามสภาเราก็จะถูกวิจารณ์ทั้งสองสภานะคะว่าออกกฎหมายช้ามาก
ครับ ครับ
เพราะว่า มีทั้งกฎหมายใหม่ที่จะต้องออกตามรัฐธรรมนูญที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็มีกฎหมายเก่าที่ต้องล้มเลิกไปหรือปรับปรุงแล้วก็มีกฎหมายที่จะต้องมาทำให้บูรณาการกันเพราะว่าบางทีอย่างเช่นบางกฎหมายเนี่ยดูแลแค่สวัสดิการผู้สูงอายุอย่างเงี้ย
ครับ
มีตั้งเกือบสิบฉบับแล้วก็ไม่ครบถ้วนสักฉบับหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นใครจะเป็นคนมองภาพรวมของกฎหมายคราวนี้ก็มีเรื่องวิจารณ์แบบนี้มายาวจนถึงรัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์
ใช่ครับ ครับ
สองห้าห้าศูนย์ก็บอกว่าต้องมีองค์กรที่เป็นอิสระขึ้นมาปฏิรูปกฎหมายทั้งระบบ
ครับ
โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนเพราะว่าที่ผ่านมาสภาก็จะออกกฎหมายเนี่ยไม่ค่อยจะได้คำนึงถึงการมีส่วนร่วมนั้นก็บอกว่าปฏิรูปกฎหมายทั้งระบบบนฐานที่ต้องมีส่วนร่วมของประชาชนพอรัฐธรรมนูญห้าสิบเขียนเอาไว้นะคะก็นำมาซึ่งการร่างกฎหมายคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายก็ออกมาในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ครับ
แต่ว่ากว่าจะมีคณะกรรมการชุดนี้ก็จะประมาณพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นก็คือประมาณปีเศษๆแล้วค่ะ
ครับ คือว่ากันง่ายๆอย่างหนึ่งก็คือการเพิ่มบทบาทของประชาชนในการเข้ามามีส่วนร่วมในการร่างกฎหมายใช่ไหมครับอาจารย์คือเหมือนเดิมเนี่ยประชาชนอาจจะไม่ค่อยได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ประชาชนที่ผ่านมาก็จะเลือกผู้แทน
ครับ
แล้วก็บอกว่าสภานิติบัญญัติก็คือคนออกกฎหมายเพราะฉะนั้นก็จะเป็นรัฐบาลบ้างสภาบ้างแต่ว่า
อืม ครับ
อย่างที่เรียนเนี่ยค่ะว่าบางทีมันไม่เป็นไปทั้งระบบเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าองค์กรนี้ขึ้นมาแต่ว่าเส้นแบ่งคำนี้สำคัญนะคะดำเนินการอย่างเป็นอิสระ
ครับ
คือไม่ใช่ว่ารัฐบาลมาใช้เราบอกว่า อ่ะไปร่างกฎหมายไอ้โน่นไอ้นี่อย่างเงี้ยไม่ใช่
อืมอืม ครับ
ก็หมายถึงว่าเรามองด้วยฐานความรู้จากการศึกษาค้นคว้าแล้วก็จากการมีส่วนร่วมของประชาชน
ครับ
สองอย่างนี้ก็เอามามองดูว่ากฎหมายเก่าเป็นอย่างไรกฎหมายใหม่จะเป็นอย่างไรหรือรัฐบาลเสนอกฎหมายอะไรสภาเสนอกฎหมายอะไรแต่ขาดการมีส่วนร่วมของประชาชน
ครับ
ก็จะนำมาซึ่งเราเนี่ยมีหน้าที่คล้ายๆเกี่ยวข้องอย่างนี้ค่ะกฎหมายของรัฐบาลกฎหมายของสส หรือกฎหมายองค์กรอะไรที่เสนอเข้าสู่สภาเนี่ย
ครับ
คปก.ก็จะดูค้นคว้าเพิ่มแล้วก็รับฟังทุกภาคส่วน
อืม
แล้วก็นำไปสู่ข้อเสนออันนี้กลุ่มที่หนึ่ง
ครับ
สำคัญมาก สองกลุ่มที่สองก็มีนัยยะสำคัญเขียนเอาไว้ชัดเลยบอกว่า สนับสนุนการเข้าชื่อของประชาชนในการ ออกกฎหมาย
ครับ
เป็นตัวช่วยสำคัญไม่ต้องรอสภาซึ่งตรงนี้รัฐธรรมนูญเขียนไว้ก็บอกว่าคนหมื่นชื่อนะ สามารถที่จะเข้าชื่อเสนอกฎหมายคปก.ก็มีหน้าที่สนับสนุนอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นมุมที่เข้าไปเกี่ยวข้องส่วนที่สองแล้วส่วนที่สามอีกส่วนหนึ่งก็คือ รัฐบาลก็ไม่เสนอประชาชนก็ไม่เสนอแต่คปก.
ศึกษาภาพรวมแล้วเสนอเป็นกลุ่มกฎหมายหรือเป็นเรื่องต่างๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นอำนาจหน้าที่สามอย่างเนี่ยก็มีนัยยะสำคัญมาก แต่ก็มีคำถามเหมือนกันค่ะ ชาวบ้านก็บอกว่าโอ้โหหลายร้อยฉบับเนี่ยถ้าคปก.ทำอยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะเสร็จ
อ่าใช่ครับ
อ่ะ เราก็จะบอกว่าเราก็ต้องกำหนดยุทธศาสตร์ ว่าอะไรคือความสำคัญเร่งด่วนอะไรคือสิ่งที่จำเป็นน่ะนะคะท่านผู้ชม เช่นตอนนี้เราก็กำหนดออกมาว่าเรามีสี่ยุทธศาสตร์หลัก ยุทธศาสตร์แรกก็พี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันทั่ว เช่นที่ดินทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม กลุ่มที่สองก็คือสวัสดิการสังคม ตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยดูแลกันดีหรือยัง
ครับ
ส่วนที่สามก็คือยุทธศาสตร์ที่สามก็คือการกระจายอำนาจและการมีส่วนร่วมของประชาชน ยุทธศาสตร์ที่สี่พี่น้องบ่นกันมาก วิจารณ์กระบวนการยุติธรรมที่ประชาชนเข้ายังไม่ถึง
อ๋อ
แล้วก็จะตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐยังไง
ครับ
เลือกผู้แทนมาเสร็จแล้วปรากฏว่าจะใช้อำนาจกันไปเรื่อยเปื่อยได้ไหม ก็มีกฎหมายว่าด้วยกลุ่มนี้ขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
แล้วร้อยเรียงที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือ ความเสมอภาคระหว่างเพศ ซึ่งจะต้องอยู่ในกลุ่มทุกกฎหมาย อันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่เรากำหนด ที่หมายถึงว่าปีแรกๆเนี่ยนะคะขอทำเรื่องนี้
ครับ
ซึ่งอาจจะคุยกันไปในรายละเอียดต่อไปค่ะ
ครับคือพอมาถึงตรงนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมแล้วก็เรียนอาจารย์สุนีครับว่า ก็มีคำถามบางคำถามที่สงสัยในอำนาจหน้าที่ของคปก.
ค่ะ
ว่ามันซ้ำซ้อนไหมหรือว่ามันคล้ายๆกับอย่างสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งเราก็รู้ว่าเป็นฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลเนี่ยมันซ้ำซ้อนหรือมันต่างกันยังไงไหมครับอาจารย์
เอ่อ ถ้าพูดจริงๆประชาชนก็จะถามกันอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าพูดง่ายๆก็คือกฤษฎีกาเนี่ยเขามีหน้าที่ตอบสนองรัฐบาล
ครับ
รัฐจะออกกฎหมายรัฐก็จะต้องมาดูว่ากฎหมายเนี่ยขัดนั่นนไอ้นี่หรือเปล่าให้กฤษฎีกาเป็นคนดูเป็นมือกฎหมายของรัฐบาล แต่ของเราเนี่ยถ้าชาวบ้านเข้าใจง่ายๆเขาบอกนี่กฤษฎีกาภาคประชาชน
ครับ
เพราะว่าไปตรวจสอบกฎหมายของรัฐบาลด้วยของสภาด้วย แล้วก็ยังต้องสนับสนุนกฎหมายที่ประชาชนเข้าชื่อช่วยคิดช่วยทำช่วยร่าง หรือกระทั่งช่วยสนับสนุนการรณรงค์ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นมือกฎหมายของภาคประชาชน
ครับ
มันอาจจะขัดแย้งกัน
ครับ
เพราะว่าเราต้องทำงานเป็นอิสระ เราอาจจะไม่เห็นด้วยกับกฤษฎีกา เราอาจจะไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลก็ได้ ไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องทำไปสิ่งที่ตรงกัน แต่ว่าจุดของมันคืออะไร ขออนุญาตพูดถึงวิสัยทัศน์นิดนึงได้ไหมคะท่านผู้ชมอาจจะนึกถึงวิสัยทัศน์ของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะคำง่ายๆเลยบอกว่า
ครับ
บนฐานของสิทธิมนุษยชน คือจะปฏิรูปกฎหมายยังไงก็ตามคุณต้องเอาสิทธิมนุษยชนเป็นตัวตั้ง สองก็คือบนฐานต้องหาความรู้ สามบนฐานการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน และถ้าพูดง่ายๆเขาบอกว่าลดความเหลื่อมล้ำ ทันสมัยมาก สร้างความเป็นธรรม
ครับ
กฎหมายเนี่ยออกมาเต็มไปหมด แต่อะไรคือกฎหมายที่ควรจะเป็น
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อะไรคือกฎหมายที่ควรจะเป็นอันนั้นคือ
ใน จุดยืนของผลประโยชน์ของภาคประชาชนจริงๆอะค่ะ
จุดยืน ครับ ทราบมาว่าเราดำเนินการมาก็น่าจะหนึ่งปีกว่าๆแล้วที่ได้เกิดองค์กรนี้ขึ้นมาครับ ถ้าจะให้อาจารย์ช่วยเล่าภาพรวม ในรอบหนึ่งปีกว่าๆที่ผ่านมาให้ได้เห็นนะครับว่าโอ้กว่าจะเกิดองค์กรนี้มาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายพอเกิดมาแล้วก็มีคำถามมากมายเกี่ยวกับองค์กรนี้เรื่องความอิสระหรืออาจจะไปทำงานซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นภาพรวมหนึ่งปีที่ผ่านมามันเป็นไปตามวิสัยทัศน์หรือเจตนารมณ์ที่ตั้งไว้ไหมครับอาจารย์
ลืมเอ่อลืมเรียนท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ คณะกรรมการชุดนี้หน้าตาแปลกๆนิดนึง
ครับ
คือที่อื่นเนี่ยเขาจะเป็นกรรมการเต็มเวลาหรือไม่เต็มเวลาก็ว่ากันไปแล้วแต่ กระบวนการของแต่ละกลุ่ม แต่กรรมการชุดนี้มีสิบเอ็ดคนนะคะเป็นกรรมการเต็มเวลาสัก
ครับ
หกคน เช่นประธานรองประธานและกรรมการอื่นๆ
ครับ
แล้วก็ไม่เต็มเวลาคือทำงานบางเวลาคล้ายๆอย่างเงี้ยนะคะอีกห้าท่าน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ประกอบด้วยความหลากหลายของอย่างเช่นดิฉันเนี่ยในฐานะฟังดูเป็นรองประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมายไม่ได้จบกฎหมายนะคะ
ครับ
เเพราะฉะนั้นก็มีความหลากหลายอยู่ทั้งนักกฎหมายแล้วก็ไม่ใช่นักกฎหมาย
อาจารย์เป็นอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติด้วย
ใช่เขาก็จะเน้นในเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนสิทธิมนุษยชนเพราะฉะนั้นกรรมการก็จะมาจากหลากหลายมีทั้งนักวิชาการมีทั้งสายแรงงานมีทั้งภาคประชาสังคมแล้วก็มีทั้งคนทำงานสิทธิมนุษยชนทำนองนี้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีสัดส่วนหญิงชายด้วยนะคะนี่ลักษณะพิเศษของกรรมการชุดนี้เพราะฉะนั้นขอโยงมาตรงนี้นิดนึงเพื่อให้ท่านเห็นภาพว่าเป็นองค์กรใหม่
ครับ
ก็ต้องเริ่มเหมือนกับเริ่มนับหนึ่งเลยเช่นหาที่อยู่
ครับ
เช่นรับสมัครคน
อืม
จากเดิมไม่มีคนสักคนหนึ่งก็ได้แต่กรรมการขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆเริ่มแล้วก็รัฐบาลอาจยังไม่เข้าใจนะขออนุญาตฟ้องประชาชนไว้หน่อยนึง
<laughs>
คือรัฐบาลก็บอกว่าให้งบประมาณน้อยมาก
ครับ
เพราะว่าไม่เข้าใจว่าภารกิจของกฎหมายซึ่งหลากหลายตั้งแต่เรื่อง เยอะแยะเกี่ยวข้องมากไปหมดเนี่ยแต่ว่าให้งบแล้วก็เป็นองค์การตั้งใหม่ต้องหาคนต้องหาที่ต้องปรับปรุงสำนักงานแต่ว่าให้งบประมาณน้อยอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดมาสองปีเนี่ยที่ผ่านมา
คือคือส่วนหนึ่งต้องขอยังต้องของงบประมาณจากรัฐบาลอยู่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
เพราะว่าเราเป็นอิสระก็จริงแต่เราก็คือหน่วยงานของรัฐ
ครับ
ก็คือใช้งบประมาณของรัฐตอนนี้ที่กรรมการปฏิรูปกฎหมายพยายามทำให้ได้มากที่สุดก็คือเช่นไปร่วมมือกับองค์กรอื่นบ้างอย่างเงี้ยค่ะเช่นร่วมมือกับสถาบันวิชาการเช่นร่วมมือกับอองค์กรระหว่างประเทศบางอย่างจัดกิจกรรมร่วมกันเช่นจะเคลื่อนเรื่องกระบวนการยุติธรรมหลายองค์กรเคลื่อนเราไม่เคลื่อนตามลำพัง
ครับ
นี่เป็นยุทธศาสตร์อันหนึ่งก็คือเครือข่าย เราจะต้องทำงานอย่างเครือข่ายร่วมกับหลายมหาวิทยาลัยร่วมกับองค์กรระหว่างประเทศร่วมกับองค์กรภาคประชาสังคม
ครับ
แม้แต่กระทั่งกับองค์กรภาครัฐ บางอย่าง เช่นบางครั้งจัดเรื่องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ก็ทำกับองค์กรมูลนิธิระหว่างประเทศรวมกับสำนักงานตำรวจ
ครับ
ยกตัวอย่างเนี่ยนะคะ หรือทำงานเรื่องสวัสดิการสังคมก็อาจจะทำงานกับองค์กรแรงงานระหว่างประเทศ หรือยูนิเฟมซึ่งเป็นองค์กรของสหประชาชาติ อันนี้เป็นความพยายามเพื่อแหวกกรอบออกมาว่างบประมาณเรามีจำกัด แต่ว่าคือไปทำงานร่วมกัน
ครับ
โดยทั่วไปก็คือเหมือนกับมีกิจกรรมและทำร่วมกัน
ครับ
สองก็คือว่าสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นให้ได้ก็คือพี่น้องประชาชนบางทีเขาก็จัดเวทีเขาเชิญเราไปไปแลกเปลี่ยน
ครับ
บางทีเราก็ต้องได้ทั้งเครือข่ายพลังของการเรียนรู้ร่วมกันขนาดเราก็ต้องไปศึกษาจากภาคประชาชนและองค์กรอื่นๆด้วย แล้วก็ได้ทั้งงบประมาณที่เหมือนกับมาลงขันกันบ้างทำงานด้วยกันเพื่อเพื่อนำไปสู่ผลงานที่ที่มันน่าจะดีขึ้นมากกว่ารองบประมาณอย่างเดียว แล้วก็ทำไปโดยกำลังของเราตามลำพัง
ครับ
ซึ่งเป็นไปไม่ได้ปฏิรูปกฎหมายทั้งระบบเนี่ยต้อง
อืม
พลังเยอะมาก
ต้องใช้งบประมาณพอสมควรใช่ไหมครับสำหรับ
ค่ะต้องมีวิจัยมีศึกษา
การทำงานที่ว่านี้
ซึ่งรัฐบาลไม่ให้งบวิจัยเราเลย
ครับไหนจะต้องลงไปอ่าเขาเรียกว่าเปิด
จัดเวที
พื้นที่หรือจัดเวทีต่างๆอีกด้วย
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องใช้เงินแทบจะทั้งสิ้นเลย
พอดีคุณยศพลพูดถึงประเด็นหนึ่งว่าที่เราทำมาในรอบปีใช่ไหมคะ สิ่งหนึ่งก็คือถ้าทบทวนเร็วๆ ขออนุญาตให้เห็นภาพว่า พอเรามาปุ๊บมีการยุบสภา
ครับ
พอยุบสภาเนี่ยคำถามแรกก็คือร่างกฎหมายภาคประชาชนที่เข้าชื่อ ร่างกฎหมายของหน่วยงานของรัฐ ร่างกฎหมายอะไรของสภาอะไรเยอะแยะเลยสองร้อยกว่าฉบับอยู่ในสภาตกลงทันทีหมดตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
แต่รัฐธรรมนูญห้าสิบให้โอกาสไว้ว่าถ้ารัฐบาลรับรอง กฎหมายเหล่านั้นจะเดินหน้าต่อ
อืม
คปก.ก็เร่งเลยค่ะงานแรก ศึกษาสองร้อยกว่าฉบับเนี่ยอะไรที่กระทบต่อประชาชน
ครับ
ทั้งบวกและลบที่สำคัญ เราก็ศึกษาและเปิดเวทีแล้วฟังความเห็นเป็นเกือบยี่สิบเวทีเลยในช่วงเวลาจำกัดเนี่ย แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแล้วก็เสนอรัฐบาลรัฐสภาด่วนว่าขอให้รัฐบาลรับรองยี่สิบสี่ฉบับ
ครับ
และไม่รับรองหกฉบับ
อืม
ไม่รับรองด้วยนะคะ เพราะบางฉบับเนี่ยประชาชนไม่ชอบใจเลย
ครับ
มันเดือดร้อนอยู่แล้ว
อ้ออ้อ
ก็ได้โอกาสที่บอกว่าอย่ารับรอง
ครับ
ยกตัวอย่างนะคะ ที่ให้รับรองในเช่นกฎหมายเข้าชื่อ เจ็ดแปด ฉบับเนี่ยประชาชนเหนื่อยยากเข้าชื่อมาแล้ว กรุณารับรองทั้งหมด
ครับ
สองก็คือกฎหมายที่มีนัยสำคัญกระทบต่อประชาชนนะคะพูดถึงเชิงลบนิดนึงตัวอย่าง เช่นกฎหมายการชุมนุมโดยสงบ ซึ่งถูกวิจารณ์กันมากค่ะว่าทำยังไงถึงจะ มันไม่เข้าท่า เพราะฉะนั้นก็เสนอให้ไม่รับรอง ส่วนที่สองกฎหมายเข้าชื่อที่น่าสนใจนะคะท่านผู้ชมคือกฎหมายประกันสังคม ซึ่งเราอาจจะคุยกันในโอกาสต่อไปอะค่ะ ประกันสังคมเนี่ยเข้าไปถึงวุฒิสภาแล้ว ถูกแก้ไขจนกระทั่งภาคประชาสังคมบอกว่าไม่เอาดีกว่า
ครับ
เราก็เลยบอกว่าอย่าเลยเพราะตอนนี้ภาคประชาชนเขาเข้าชื่อมาจ่อคิวรออยู่แล้วรัฐบาลก็ไม่รับรอง
ครับ
ทั้งที่ไปถึงวุฒิสภาแล้วแล้วก็นำเอากฎหมายประกันสังคมที่เข้าชื่อเนี่ยเข้ามานี่เป็นงานชิ้นแรกที่พวกเราก็รู้สึกว่าเราทำได้รวดเร็วพอสมควรก็นำไปสู่กระบวนการแต่รัฐบาลไม่ใช่ฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าโดยหลักกลุ่มใหญ่ๆก็รับฟังคราวนี้งานส่วนที่สองที่สำคัญก็คือ
ครับ
งานที่กฎหมายด่วนๆเข้าสู่สภา
ครับ
เราก็มีข้อเสนอไปหลายเรื่องรวมทั้งการร่างรัฐธรรมนูญ ด้วยนะคะตอนนั้นที่มีกระแสร่างรัฐธรรมนูญเราก็มีความเห็นไปแล้วก็มีกฎหมายหลายฉบับที่เป็นกฎหมายเข้าชื่อเช่นกฎหมายวิชาชีพของกลุ่มต่างๆกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับประชาชนเนี่ยก็ผ่านออกมาสองฉบับและที่สำคัญอยากเรียนอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมอาจจะนึกภาพว่าพอเข้าชื่อปุ๊บไปไหน รัฐบาลรับรองแล้วไปไหนปรากฏว่าดองค้างเอาไว้ในสภา บรรจุวาระเอาไว้สิบเอ่อ วาระที่ยี่สิบ สามสิบผ่านมาตั้งแต่พฤศจิกาห้าสี่
ครับ
ท่านผู้ชมนึกภาพพฤศจิกาห้าสี่มันน่าจะเหมือนกับว่าได้โอกาสที่จะเข้าสู่สภาแล้วแต่ปรากฏว่ารัฐบาลไม่เอาเข้าสักทีเช่น กฎหมายประกันสังคมเกี่ยวข้องกับคนสามสิบล้านคน
ครับ
กฎหมายดูแลผู้ป่วยในเรื่องสาธารณสุขเข้าชื่อมาสองฉบับยังไม่เข้าเลยแล้วก็กฎหมายที่มีนัยสำคัญอีกเช่นกฎหมายองค์กรอิสระคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งอยู่ในรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์
อืม
คุณยศพลนึกภาพเสียสี่สิบนะคะ
ย้อนกลับไป สิบห้า ปีแล้วครับ
วันนี้ยังไม่ผ่าน
อืมครับ
ยังค้างอยู่เลยคือคือกลไกเหล่านี้เป็นเรื่องที่คปก.เสนอสามรอบ ต่อรัฐบาลและรัฐสภา
ครับ
หนึ่งกรุณาเอากฎหมายเข้าชื่อเข้าวาระให้ทัน ให้เร็วสองก็คือเอ่อรัฐบาลอ้างว่าต้องรอร่างของรัฐบาลรัฐบาลก็ไม่ร่างร่างของรัฐบาลสักทีหนึ่ง
ครับ
ทั้งที่รัฐธรรมนูญไม่เขียนอย่างเงี้ยแล้วก็ผลักดันไปอันที่สามร่างกฎหมายเข้าชื่อว่าด้วยกฎหมายเข้าชื่อฟังดูงงนิดนึงนะคะแต่เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อเขาเรียกอะไร แม่บท ต่อไปนี้พี่น้องประชาชนอยากจะเข้าชื่อหมื่นชื่อ
ครับ
กฎหมายเดิมล้าหลัง ก็มาแก้ แต่ตอนนี้อยู่ในขั้นวุฒิสภาเพิ่งจะจบหมาดๆเนี่ยค่ะ ก็จะนำไปสู่การเป็นกรรมาธิการร่วมอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ซึ่ง
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เราก็จัดเวทีหลายรอบเพราะว่ามันเป็นเหมือนกฎหมายแม่บทค่ะถ้าร่างตรงนี้ดี มันก็จะส่งผลต่อกฎหมายเข้าชื่อของภาคประชาชนซึ่งตอนนี้เข้าคิวกันเยอะแยะเลยกำลังเตรียมร่างเนี่ยจำนวนมากแต่ปรากฏว่าก็ยังไม่ได้เป็นไปตามที่ประชาชนคาดหวังนักนะคะแต่ยังไงก็ตามก็
ครับ
มีการยอมรับบางเรื่องเช่นขออนุญาตยกตัวอย่างกฎหมายนี้สำคัญต่อพี่น้องประชาชนเช่น ไม่ไม่ให้มีโทษ เดิมร่างเนี่ยถ้าคุณยศพลอยากคุณยศพลอยากจะร่างกฎหมาย
ครับ
ไปเพิ่มอันนี้ไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะต้องเพิ่มผู้ริเริ่มยี่สิบคน
อืม
แล้วก็ไปมีบทกำหนดโทษไว้ด้วยก็คือคนก็ตกใจบอกเอ้า ฉันมาร่างกฎหมายเสนอความเห็นต่อรัฐสภาทำไมต้องมีโทษด้วย
อ่าอ่าครับ ทำไมต้องมีโทษด้วย
คปก.เสนอล่าสุดกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่ง มีการประชุมของวุฒิสภาล่าสุดนะคะ
ครับ
ตัดเรื่องโทษออก
ที่ที่ว่าทำไมต้องมีโทษสักนิดหนึ่งได้ไหมครับอาจารย์ว่ามัน มันจะผิดตรงไหน
ใช่คนก็จะงงมาก
ถึงจะไปโดนลงโทษอ่าใช่ใช่ครับ
เช่นเราไม่ได้ไปขออะไรเราไม่ได้ไปทำร้ายใคร
ครับ
ประชาชนมีแต่เข้าชื่อกันมาแล้วก็นำเสนอต่อรัฐสภาว่าฉันอยากได้กฎหมายผู้สูงอายุฉันอยากได้กฎหมายประกันสังคมแบบนี้แล้วก็ ประชาชนไม่ได้เป็นคนตัดสินนะ
ครับ
สภานะคะเป็นคนตัดสินเพียงแต่ว่ากฎหมายเข้าชื่อมีนัยยะสำคัญว่า ต้องให้ประชาชนที่เสนอเป็นกรรมาธิการไปพิจารณาในวาระที่สอง
ครับ
เขาเรียกว่าวาระที่สองเนี่ยนะคะหนึ่งในสามของกรรมาธิการเช่นมีสามสิบหกต้องให้ภาคประชาชนสิบสอง อันนี้เป็นหลักสำคัญมากเลยเขาก็เลยอาจจะรู้สึกตกใจคราวนี้เขาก็ไปเขียนว่า ต้องมีโทษนะเช่นถ้าคุณปลอมรายชื่อคนมาหรือทำอะไรคือทำให้มันเหมือนกับ ไปขัดเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ
ครับ
ได้ทราบว่าทางวุฒิสภาตัดออกแล้วแต่ว่ายังไงก็ตามมันยังผ่านอีกด่านหนึ่ง
ครับ
ก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาอีกอย่างเงี้ยค่ะก็ยังต้องเป็นเรื่องประคับประคองกันอยู่
อืม ครับก็ในช่วงท้ายๆรายการตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวจะให้ ท่านอาจารย์สุนีได้สรุปให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพรวมของการพูดคุยในวันนี้แต่ว่าขอย้อนกลับไปนิดนึงเพื่อให้ครบถ้วนถึงความเป็นมาอำนาจหน้าที่คณะกรรมการทุกท่านเนี่ยครับหนึ่งเราทราบท่านอาจารย์คือศาสตราจารย์ดรคณิต
ค่ะ
ณ นคร
ค่ะ
ท่านเป็นประธานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย
เป็นประธาน ค่ะ
ท่านอาจารย์สุนีเป็นรองประธานใช่ไหมครับแล้วก็มีตัวอย่างสักนิดไหมครับกรรมการปฏิรูปกฎหมายประมาณท่านไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ จะมีจากภาคที่ทำงานด้านภาคประชาชนด้านสิทธิมนุษยชนอีกสองท่านเช่นคุณไพโรจน์พลเพชร
ครับ
คุณสมชายหอมละอออันนี้กรรมการเต็มเวลาอีกท่านหนึ่งก็เคยเป็นอดีตสสอดีตรัฐมนตรีนะคะก็มีอยู่ด้วยก็คุณสุขุมพงษ์โง่นคำ
ครับ
อีกท่านหนึ่งก็เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมาแล้วก็เป็นอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็จะเป็นท่านอาจารย์สวนีอัศวโรจน์อันนี้ก็เป็นกลุ่มของเต็มเวลาพอไม่เต็มเวลานี่ก็หลากหลายค่ะแต่ส่วนใหญ่เป็นนักวิชาการเช่นอาจารย์ดรกำชัยจงจักรพันธ์จากธรรมศาสตร์
ครับ ครับ
อาจารย์วิรดาสมสวัสดิ์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะนิติศาสตร์เหมือนกันแล้วก็มีอีก
เชียงใหม่
คุณประสงค์เลิศรัตนวิสุทธิ์อันนี้มาจากสายสื่อมวลชน
สายสื่อมวลชนเป็นผู้อำนวยการสถาบันอิสราในปัจจุบัน
แล้วก็มี แล้วก็มีสายของ แรงงานอดีตผู้นำสหพันธ์แรงงานก็คือคุณชัยสิทธิ์สุขสมบูรณ์
ครับ ครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นคณบดีนิติศาสตร์จากนิด้า ดรบรรเจิดสิงคเนติ
ครับ
ค่ะหวังว่าดิฉันจะไม่ตกหล่นท่านไหน
ก็มีทั้งเต็มเวลาและไม่เต็มเวลานะครับมา
ค่ะ
ช่วยกันก็เป็นคนเก่งๆทั้งนั้นถ้าจะ
ค่ะ
นึกถึงรายชื่อแล้วก็เคยเห็นมีประสบการณ์นะครับแล้วก็มี
ค่ะ
บทบาทในทางสังคมที่เราได้เห็นกันเพราะฉะนั้นใน ท้ายสุดวันนี้นะครับอยากจะให้อาจารย์ได้ฝากถึงหน่วยงานนี้กับ การทำงานนะครับเรื่องของการดำเนินงานต่อไปวันนี้อาจารย์อยากจะฝากอะไรให้คุณผู้ชมได้รู้จักหน่วยงานนี้กันครับ
ค่ะ คืออยากเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะคะ องค์กรนี้ใช้เงินภาษีท่าน แล้วก็ถูกกำหนดให้เป็นองค์กรที่เป็นอิสระที่จะต้องรับฟังความเห็นจากพี่น้องประชาชน ซึ่งไม่ใช่หมายถึงว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่หมายถึงทุกภาคส่วน แล้วก็มีหน้าที่สำคัญมากเลย ที่จะต้องเหมือนกับเป็นหูเป็นตา แล้วก็เปิดเวทีให้กับท่าน แล้วก็สนับสนุนกฎหมายเข้าชื่อของท่าน พร้อมที่จะรับฟังเอาเรื่องราวที่ท่านเสนอไปสู่รัฐบาลและรัฐสภาทุกขั้นตอน ตั้งแต่การร่างจนกระทั่งถึงการ เข้าไปอยู่ในสภา การวินิจฉัย การบังคับใช้ แล้วก็การมองภาพทั้งระบบ เพราะฉะนั้นอยากขอเรียนท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอให้มาใช้ประโยชน์จากองค์กรของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยให้เต็มที่ แล้วเราก็คิดว่า หัวใจสำคัญเนี่ยที่เราย้ำกันตลอดบอกว่าเราต้องทำงานบนฐานสิทธิมนุษยชน บนฐานองค์ความรู้ บนฐานการมีส่วนร่วม และขณะเดียวกันก็คือว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมเนี่ย สามารถจะติดต่อเข้ามาได้ง่ายเลย เดี๋ยวเราก็ขึ้นชื่อตรงนี้นะคะ ว่าจะติดต่อได้อย่างไร ท่านโทรศัพท์มาปรึกษาก่อนได้ ท่านอาจจะยังไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่เข้าชื่อ ฉันไม่พร้อมจะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ ท่านโทรปรึกษาได้ ท่านสามารถใช้ระบบอีเมล ระบบเว็บไซต์ของคปก.ที่จะมาหารือกัน แล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจว่า เช่นมีข้อเสนอต่อกฎหมายบางฉบับ
ครับ
ฝากให้คปก.พิจารณา หรือพร้อมแล้วที่จะลงมือร่างกฎหมายเข้าชื่อหรือพร้อมแล้วที่จะจัดเวทีให้ความรู้ประชาชนในกฎหมายที่มีนัยสำคัญ
ครับ
ท่านมาปรึกษากับพวกเราได้เต็มที่ เพราะว่าคปก.เป็นองค์กรที่พร้อมที่จะต้องทำงานกับประชาชน
ครับ
แล้วก็พร้อมที่จะต้องรับใช้ประชาชนนะคะ
ครับก็เชื่อว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์สุนีได้แนะนำแล้วก็ฉายภาพให้ได้เห็นกันในวันนี้เนี่ยก็คงจะพอทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้ว่าความเป็นมาอำนาจบทบาทหน้าที่ของคปก.มีอย่างไรนะครับที่สำคัญสิ่งที่คุณผู้ชมหลายท่านสงสัยต่อไปว่าการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมกับคปก.นั้นจะต้องมีขั้นตอนยุ่งยากไหมหรือจะต้องทำอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามต่อนะครับใน
อาทิตย์หน้า
สัปดาห์หน้าอาทิตย์หน้ากลับมาพบกันท่านอาจารย์สุนียังให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราเช่นเดิมก่อนอื่นวันนี้ต้องขอบพระคุณครับท่านรองประธานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายท่านอาจารย์สุนีชัยรสนะครับขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับฟังเรากลับมาพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้าในสัปดาห์หน้าในช่วงเวลาเดียวกันนี้วันนี้ผมยศพรพยุงสุวรรณแล้วก็ทีมงานในรายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ